Home Survey วันนี้ค่ะ พาทุกคนไปสำรวจทำเลสุขสวัสดิ์นะคะทำเลที่อยู่ใกล้เมืองโซนสาทรมากๆ ใกล้ทางด่วน แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าค่ะ
อย่างที่หลาย ๆ คนรู้ค่ะว่าถนนสุขสวัสดิ์ตอนนี้นะคะ อยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ค่ะ วันนี้นะคะหญิงและ Home Survey ก็เลยพาทุกคนมาสำรวจทำเลถนนสุขสวัสดิ์กันค่ะ มาดูว่าสุขสวัสดิ์ตอนนี้เป็นยังไง และอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงค่ะ ถนนสุขสวัสดิ์นะคะ ก็เป็นถนนที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับโซน CBD ย่านพระราม 3 สาทรได้ง่ายนะคะ เป็นทำเลที่อยู่ใกล้เมือง ใกล้ทางด่วน แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าค่ะ ซึ่งการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของทำเลสุขสวัสดิ์ค่ะ ซึ่งรถไฟฟ้าเส้นทางนี้นะคะ ปัจจุบันงานก่อสร้างเขาเริ่มต้นไปแล้วค่ะ คืบหน้าไปประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการได้ประมาณปี 2571 ค่ะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ เป็นรถไฟฟ้าแบบ Heavy Rail ค่ะ ระยะทางรวมประมาณ 23.63 กิโลเมตรนะคะ มีทั้งหมด 17 สถานีค่ะ แบ่งเป็นสถานีหรือว่าเส้นทางใต้ดินนะคะ อยู่ที่ 10 สถานีค่ะ ส่วนอีก 7 สถานีค่ะ จะเป็นเส้นทางลอยฟ้าและก็สถานีลอยฟ้าค่ะ จุดเริ่มต้นของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะคะ ก็คือสถานีเตาปูนค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทหารค่ะ ผ่านแยกเกียรติกาย ผ่านแยกบางกระบือ แยกสีย่านนะคะ เข้าสู่ถนนสามเสน ผ่านอาคารรัฐสภาใหม่ โรงเรียนราชินีบนค่ะ ผ่านโรงพยาบาลวชิระพยาบาล ผ่านหอสมุดแห่งชาติ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระสุเมรุ ไปถนนราชดำเนินกลางนะคะ แล้วก็ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้าค่ะ เข้าสู่ถนนประชาธิปกค่ะ ผ่านสี่แยกบ้านแขก แล้วก็ลอดใต้วงเวียนใหญ่นะคะ เข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ ลอดใต้แยกมไหสวรรค์นะคะ ที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานีใต้ดินค่ะ จากนั้นนะคะ แนวเส้นทางก็จะเป็นสถานีแล้วก็เส้นทางยกระดับค่ะ ตามแนวถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ มาจนถึงบริเวณซอยสุขสวัสดิ์ 70 นะคะ ซึ่งสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าเส้นนี้ก็คือสถานีครุในนั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับถนนสุขสวัสดิ์กันต่ออีกค่ะทุกคน ถนนเส้นนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ จุดเริ่มต้นจะอยู่บริเวณคลองดาวคะนองค่ะ ตามแนวถนนนี้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ระยะทางรวมประมาณ 21.7 กิโลเมตรค่ะ ไปจนถึงป้อมพระจุลเลยค่ะทุกคน ซึ่งถนนสุขสวัสดิ์นะคะ ก็จะครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่เขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็เขตจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนสุขสวัสดิ์ช่วงใกล้ๆกับวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ ถือว่าเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจของทำเลสุขสวัสดิ์ย่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตครบ และที่สำคัญคือการเดินทางเชื่อมไปย่าน CBD โซนพระราม 3 สาทรเนี่ยง่ายมากๆนะคะ มี 2 ทางนะคะหลักๆให้เลือกด้วยกันค่ะนั่นก็คือใช้ทางด่วนเฉลิมมหานครนะคะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปโซนสาทรพระราม 3 ได้เลยค่ะหรือว่าจะใช้อีกทางนะคะก็คือสะพานภูมิพลค่ะไปพระราม 3 ไปสาทรก็ได้ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนะคะก็สามารถใช้ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะเชื่อมไปโซนบางนานะคะไปเมกาบางนาไปสนามบินสุวรรณภูมิได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตของคนย่านสุขสวัสดิ์นะคะตอนนี้ก็มีครบทุกอย่างแล้วนะทุกคนแต่ว่าถ้ารถไฟฟ้ามาจะครบมากกว่านี้อีกค่ะไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus Home Pro นะคะร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆตอนนี้เปิดให้บริการครบอยู่แล้วค่ะโรงพยาบาลก็จะมีโรงพยาบาลบางปะกอกแล้วก็โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ค่ะส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนสุขสวัสดิ์ค่ะซึ่งเป็นโซนที่อยู่ใกล้เมืองมากๆนะคะตอนนี้ก็มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะคอนโดทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะมีให้เลือกเยอะจริงๆค่ะแต่ว่าวันนี้นะหญิงมีมาแนะนำอยู่2โครงการค่ะเป็นบ้านคุณภาพจาก AP Thailand เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันค่ะ โครงการแรกที่พามาดูวันนี้นะคะก็คือบ้านกลางเมือง The Edition สาทรสุขสวัสดิ์ค่ะทาวน์โฮม3ชั้นนะคะโครงการตั้งอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์64ค่ะเข้าซอยมาประมาณ1กิโลเมตรค่ะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้สถานีพระประแดงค่ะส่วนการเดินทางค่ะเชื่อมต่อย่านสาทรพระราม3ได้อย่างสะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะที่นี่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กลุ่มครอบครัวคนรุ่นใหม่ที่มองหาความคุ้มค่าค่ะโครงการพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ34ไร่กว่าๆนะคะมีบ้านทั้งหมด299ยูนิตค่ะ วันนี้นะคะหญิงพาทุกคนมาดูบ้านทาวน์โฮม3ชั้นชื่อแบบ New Terraria ค่ะที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่17ตารางวาพื้นที่ใช้สอย142ตารางเมตรฟังก์ชัน3ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วก็2ที่จอดรถค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะพอเราเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับห้องรับแขกค่ะเชื่อมต่อมุมรับประทานอาหารแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับรับแขกให้ด้วยค่ะ ชั้น2ค่ะจะเป็นพื้นที่ของ2ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำค่ะทั้ง2ห้องนอนใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะแบ่งเป็นห้องนอนด้านหลังบ้านแล้วก็ห้องนอนด้านหน้าบ้านค่ะความพิเศษของห้องนอนด้านหน้าบ้านนะคะก็คือจะมีพื้นที่ระเบียงส่วนตัวค่ะลักษณะจะเป็น Pocket Garden นะคะเราใช้เป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียวให้เราได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในส่วนของ Master Bedroom นะคะจะอยู่ที่ชั้น 3 ค่ะได้พื้นที่ทั้งชั้นเลยนะคะแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากด้วยค่ะพื้นที่ห้องกว้างขวางนะคะมีระเบียงส่วนตัวด้านหน้าบ้านค่ะมีพื้นที่ทำ Walk-in Closet หรือว่าห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมกับ Pocket Garden ด้วยค่ะ พื้นที่ส่วนกลางที่นี่ก็มีนะคะ ให้สำหรับลูกบ้านได้มาทำกิจกรรมกันค่ะ คลับเฮาส์สูง 2 ชั้นนะคะ ที่ดีไซน์โมเดิร์นเรียบหรูค่ะ ด้านในจะมีสระว่ายน้ำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านบนจะเป็นห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบค่ะ ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับสนามเด็กเล่นค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ บ้านกลางเมือง The Edition สาทรสุขสวัสดิ์ค่ะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,590,000 บาทค่ะ พามาดูอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่นี่บ้านกลางเมือง The Edition สุขสวัสดิ์ค่ะ อยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ 39 นะคะ เข้าซอยมาประมาณ 200 เมตรเท่านั้นค่ะ ตัวโครงการอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้สถานีครุในค่ะ ส่วนการเดินทางถ้าจะเชื่อมเข้าโซน CBD ย่านสาทรพระราม 3 ก็สะดวกสบายค่ะ จะใช้ทางด่วนเฉลิมมหานครก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมค่ะ ข้ามไปโซนสาทรไปพระราม 3 ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะโครงการที่นี่นะคะออกแบบมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนทุกๆเจเนอเรชันเลยค่ะ มีบ้านแฝดให้เลือกทั้ง 2 ชั้นและก็ 3 ชั้นนะคะ ในบรรยากาศความเป็นส่วนตัวเพราะทั้งโครงการเนี่ยมีบ้านเพียงแค่ 100 ยูนิตเท่านั้นค่ะ และพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 18 ไร่ค่ะ มีแบบบ้านให้เลือกมากถึง 5 แบบด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะหญิงจะพาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างเป็นบ้านแฝด3ชั้นนะคะ ชื่อแบบโทพาสหลังนี้ค่ะ ตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้าง 9.8 เมตรค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 35.5 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 218 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ฟังก์ชันบ้านที่ชั้น1นะคะ พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอพื้นที่แบบ Open Plan ค่ะ มุมนั่งเล่นรับแขกเชื่อมต่อมุมรับประทานอาหาร แล้วก็พื้นที่ครัวค่ะ บ้านหลังนี้ยังมีห้องนอนที่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยค่ะ ชั้น2นะคะจะมีทั้งหมดคือ 2 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะ รวมถึงพื้นที่ระเบียงที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ห้องนอนที่ด้านหลังบ้านนะคะ จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ส่วนห้องนอนด้านหน้าบ้านจะใช้ห้องน้ำส่วนกลางด้านนี้ค่ะ ชั้น 3 ค่ะ จะเป็นพื้นที่ของ Penthouse Master Bedroom นะคะ ซึ่งชั้นนี้จะมีมุมนั่งเล่นส่วนตัวค่ะ และที่หญิงนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่สุดของบ้านหลังนี้นะคะ ตำแหน่งจะอยู่โซนด้านหน้าบ้านค่ะ มาพร้อมกับ Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ถึงแม้ที่นี่จะมีบ้านเพียงแค่ 100 ยูนิตนะคะ แต่ว่าพื้นที่ส่วนกลางเขาให้มาครบเลยค่ะ ทั้งคลับเฮาส์สูง 2 ชั้น ที่ด้านในจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อย ส่วนชั้น 2 จะเป็นห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบค่ะ แล้วก็เป็นฟิตเนสที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่สวนสีเขียวและสนามเด็กเล่นค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ บ้านกลางเมือง The Edition สุขสวัสดิ์นะคะ ที่นี่ราคาเริ่มต้น 8,990,000 บาท ไปจนถึง 12 ล้านบาทค่ะ สุขสวัสดิ์ในวันนี้นะคะ ตอนนี้ที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยกำลังก่อสร้างรถไฟฟ้า สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตก็มีครบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางก็สะดวกสบาย แต่เชื่อว่าหลังจากรถไฟฟ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ คาดว่าในปี 2571 ค่ะ รถไฟฟ้าเปิดให้บริการแล้วนะคะ จะทำให้ทำเลสุขสวัสดิ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆกับตัวสถานีนะคะ จะมีการพัฒนาที่ดินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แหล่งไลฟ์สไตล์ สถานที่สำคัญนะคะ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะคะ จะทำให้ทำเลสุขสวัสดิ์เนี่ยมีความครบถ้วนมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าอยู่เพิ่มมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาที่ดินราคาที่อยู่อาศัยจะปรับขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนสุขสวัสดิ์นะคะทำเลใกล้เมืองใกล้ทางด่วนใกล้รถไฟฟ้า เดินทางเชื่อม CBD ได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ลองแวะมาดู 2 โครงการที่หญิงพามาดูในคลิปนี้นะคะ บ้านกลางเมือง The Edition สุขสวัสดิ์แล้วก็บ้านกลางเมือง The Edition สาทรสุขสวัสดิ์นะคะ จะบอกว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้แล้วรอรถไฟฟ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ ราคาปรับเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ คลิปหน้าอยากจะให้เราไปสำรวจทำเลไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ